พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ พบกับช่วงพ่อลูกปั่นโป
ปั่นโป
เป็นช่วงที่พ่อลูกเล่งหงจะหาร้านอร่อยนะครับโปรโมชั่นดีๆมาฝากท่านผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับแล้ววันนี้ครับผมจะแนะนำเลยนะนิกร้านแรกชื่อว่าร้านเอี่ยวไถ่
ครับ
express ร้านเขาตั้งอยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์ชั้น บี นะครับผม
ครับผม
สำหรับโปรโมชั่นของแฟนรายการของเราครับเขาจัดส่วนลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยครับสำหรับค่าอาหารนะครับ
ครับผม
ไม่รวมโปรโมชั่นต่างๆของทางร้านเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับ
ครับผม
ต้องบอกเลยนะนิกเอี่ยวไถ่ในปัจจุบันนี้
ฮะ
มีทั่วประเทศไทย สิบหก สาขาทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ลูกค้าของเขาเนี่ยจะเป็นกลุ่มครอบครัวนะครับแล้วก็ผู้สูงอายุแต่วันนี้เอี่ยวไถ่นำเสนออะไรที่เปลี่ยนไปครับผม
ได้เขาใช้คำว่าเอี่ยวไถ่ express นั่นเองเพื่อมาหาฐานลูกค้าใหม่ๆครับโดยโฟกัสไปถึงกลุ่มวัยทำงานแล้วก็วัยรุ่นเพราะว่าเขาจะตกแต่งเนี่ยเป็นแนวคาเฟ่ให้มีความสวยงามครับในร้านเนี่ยก็จะมีมากมายเลยนะไม่ได้มีแค่สุกี้อย่างเดียวแล้วตอนนี้เปลี่ยนกลายเป็นคาเฟ่ก็จะมีตั้งแต่ของหวานเค้กกาแฟหรือว่ามุมถ่ายรูปต่างๆมากมายเต็มไปหมดเลยอยู่ทางร้านนี่เองนะฮะและถ้าไปที่นั่นนะฮะมีที่ให้เช็คอินสวยๆแล้วก็อย่าลืมสั่งเมนูที่เราแนะนำด้วยนะครับก็มีตั้งแต่สุกี้หม้อไฟครับผมหอยจ้อนะฮะ เส้นใหญ่กะเพราทอดครับ ก๋วยเตี๋ยวหลอดปูนั่นเองฮะแล้วก็ยังมีคากิหมั่นโถครับเส้นหมี่ผัดกระเฉดไฟแดงฮะแล้วก็ยังมีน้ำคะน้าปั่นด้วยนะฮะแล้วก็ปิดท้ายของหวานด้วยบัวลอยน้ำขิงนั่นเอง
ย้ำโปรอีกทีหนึ่งเลยครับตอนนี้ร้านเอี่ยวไถ่ express นะครับร้านเขาอยู่ที่ชั้น บี นะครับแฟชั่นไอแลนด์นะครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการของเราครับ
จ้ะ
ท่านใดที่ไปแล้วบอกว่ามาจากรายการเราเขามอบส่วนลดให้คุณ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับสำหรับค่าอาหารนะไม่รวมโปรโมชั่นเดิมที่ทางร้านมีอยู่นะครับตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
ครับไปติดตามทางช่องทางนี้เลยครับ